เอาฟอดงามๆเฮ้ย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 
ลูกสาวไผเด้พอดีแต่จากอยู่ใส่ล่อเมื่ออยู่เฮือนเด้
หอมดอกผักขะแยงยามฟ้าแดงคำลงมา
เฮ้ย
แอบแอบเขียดจะนา ร้องยามฟ้า ดังหวนหวนเขียดโมเขียดขาคำเหมือนหมอลำพากันมวน เมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมา สู่อีสาน หมู่ยาดินกับแกถูกฝนและเขียวตระการควายทุยเสร็จจากนั้นเล็มยาอ่อนตามคณา ลุ่งแจ้งพอพุ่มพูยืนสาวตูรีบออกนา เล่งรถไทยหุดนารีบนำฟ้าฟ้าเอานำฝน อีสานบ้านของเฮาอาชีพเก่าแต่นั้นดนเอานาสู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไร บ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไร บ่ได้ เศร้า มวนเอ้ยโอ้ โอ้ โอ้โอ้นอละโอ้โอ้นอโอ้โอ้นอโอ้นอโอ้นอโอ้โอ้นอโอ้นอโอ้ละนอ เอ้ยมวนเสียงกลบร้องอบอบกล่อมลำเนา ผักเมผักกระเดา ผักกระโดนและผักอีหินธรรมศาสตร์แห่งบ้านนาฝนตกมามีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งเหือดหายมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อลายอย่าเดินพาย นับวันจะกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุงเสียงแคนกล่อมเสียงสุงตุงลุงตุงแล่นแต่ลุงตรงเสียงแคนกล่อมเสียงซออ่อนแล้วอ้ออ่อนอีแล้วอ้อมาเด้อมาช่วยกันก่อ อีสานนอ บ้านของ เฮา
เออ เอาถือว่าจบลงไปพี่น้องเนาะเออที่นี่ไปก็เด้ออ้ายเด้อเพิ่นขอไปทาง เมียนายบ้าน <laughs> เออจะหน่อยจัดให้เนาะ
เอา จะพ่อเมื่อป้ากันเด้อพี่น้องเด้อ
เอาสิมาห้องเพลงบ่อยล่ะ โอ้ได้ได้อีเมลเฮาได้เยอะ
ปะเมียมาเลย
ฮะ
ปะเมียมาเลยไอ้
โอเคโอเค ไม่ลืมหดสิบ
เอาจะพ่อเมื่อป้ากันเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
เออ อายุทุกใดจะได้ขอบคุณเส้นนะ
ป๋าเมียมาเลยป๋าเมียมาเลยอายใจบ่ใจบ่ <laughs> สิปะ
ลับลับลอลอ
สิปะได้บ่เด้อบัดนี้ <laughs> เจ้าเว้าแนวนั้นให้อายป๋าเมีย <laughs> เอาว่ากันไปพี่น้องเนาะเออมาเรื่องผลงานเพลงเนาะเออ
เจ้าสิป้าบอกอาจารย์
<laughs> เอาปะสิหาเพิ่มเนาะ
มีแต่หาเพิ่มอย่างเดียวเนาะบอกต้องป้าพี่น้องเลย
เออ เออ
หาเพิ่มรถพี่น้องเด้อ
เอาก็ถือว่าแขกเขาก็ยังอุ่นหนาพาคางเออยังบ่ทันได้เมื่อเนาะเอออยู่ เนาะอบอุ่นเนาะครอบครัวเนาะพิเศษพิเศษกระทั่ง อาเจ้าภาพก็แล้วกันเด้อเนาะทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนาะทั้งเจ้าพ่อเจ้าแม่เนาะก็ถือว่าขอขอบคุณขอบใจที่ เนาะให้เกียรติเชิญทั้งทีมงานดนตรีเฮามาหับใส่หับใส่น้องเนาะ เอาถ้าว่าใครสนใจอยากหาได้พวกดนตรีก็ติดต่อได้เด้อพี่น้องเด้อมีการมีงานเนาะอยู่ใส่เนาะได้ลูกไผ่เอาลูกเขยขึ้นเฮือนใหม่เอาเสาลงหลุมเนาะก็สามารถติดต่อได้ทางทีมงานเฮาเนาะทางหัวหน้าบุญทวีไสอุ่นสมบัติเนาะสำนักงานก็ตั้งอยู่ทางบ้าน อ่าโพนม่วงเออ เนาะพิเศษเพิ่นมีครบทุกอย่าง เออโต๊ะตั้งเต็นท์น้ำก้อนน้ำดื่มน้ำแข็งเนาะ
เบอร์โทรเพิ่นได้ไหนอาจารย์
ให้จังหวะเลยเด้อ <laughs> แนมหาก่อน
สี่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 เบอร์โทรเพิ่นนะ
เออเอาติดต่อได้เนาะเออหรือว่าที่ติดต่อทางลูกสาวเพิ่นตั้งใจรับมาถูเนาะหัวหน้าโรงงานน้ำก้อนน้ำดื่มดีเคเนาะบริเวณแถวเขตในแม่นเพิ่นอ่าคุมพื้นที่เนาะเออมีการมีงานบ่แม่นน้ำก้อนก็แม่นน้ำก้อนเพิ่นบ่มื้อนี้ก็เบิ่งคือสีก็คือได้บ่กล้าซีเบิ่งแซ่บคือรถ
เอา แม่นแล้ว อันน้ำก้อนหัวหน้าเพิ่นว่าแกงใส่หัวนี่จนบ่แตกกันว่าพี่น้องเอ้ย
<laughs> เออมันเย็นมันแข็งแห้งเพิ่นว่าเนาะ
มันแข็งมันแก่นพี่น้องเอ้ย
เออ เอาต่อไปมีการมีงานก็เอิ้นใส่เอิ้นหาได้พี่น้องเนาะคือว่าเนาะอะไรครบสุดมาในบนเดียวครบทุกอย่างเนาะเจ้า
เอาเพิ่นว่าวันนี้สิจัดเป็นเกียรติให้แก่นายบ้านจากลำพันธ์พี่น้องเอ้ย
เออ
พร้อมทั้งในบ้านเตินแล้วก็พร้อมด้วยคณะของเพิ่นนั่นแหละเพิ่นเนาะอายุช่วงใดจะได้ขอกระเซินขอกระเซินเนาะ
เออ
เอออาครูฟ้อนของเพิ่นคือสิแม่นในตัวที่ตังเพิ่นน่ะเนาะ